อุ้งอิงถ้าได้ถ้าได้
เอ้า แม่เฟิร์นไหนบอกว่าให้อุ๋งอิงขับ
ให้อุ้งอิงขับตรงนั้น
ไปเลยแม่
แป้งแต่
เอาผมไปแล้วนะเนี่ยแม่
ไม่อุ้งอิงอันนี้การ์ดมานะการ์ดมัน แล้วก็แตะอย่างนี้ นี่ แล้วอุ้งอิงก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นี้ตรงนี้
แม่เฟิร์นกินเป็นกับลูกสาวบ่พะนะ
ไปเลยเห็นไหมง่ายไหม
ไปเลยแม่
ง่ายไหม
แม่ขี่ไปตรงนู้นเลยแม่ ขี่ไปไกลๆเลย
ไปแล้ว
แม่แม่ชนรถนะแม่
แม่ชนรถนะแม่ ไม่เหมือนแม่ลูก <laughs> เหมือนพี่กับน้องซน ซน
แม่รีบตามมาขากลับให้อุ้งอิงขี่ แม่มาเอาไปกับข้าวกับพี่ต่อ
ไม่เป็นไรเจ๊มันหายาก
อันนี้รถพ่อโจจ้า
ไม่เทก่อนนะคะจะให้มอไซค์แม่เลยวันนี้
แม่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  แม่เฟิร์นบอกว่าเตรียมไว้ให้น้องหวิงคันนึง ไม่มีโอกาสได้เอาไปให้สักที
กลับมากลับมา ไปไกลแล้ว
แม่เฟิร์นเบรกเป็นใช่ไหมคะ
เบรกเองค่ะ
<laughs>
จะขับอยู่ประจำ
อ่ะ มาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้ว เอ้า อุ๋งอิงขึ้นแล้ว ทราบแล้วจ้าพี่น้อง อุ้ยข้างหลังมีพี่ส่งพัสดุ ค่อยๆเด้อลูก อึบ เออ เมื่อพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าขับเป็นนะคะ หลังจากนี้ก็ ก็คงไม่ไลฟ์สดกันแล้วค่ะ ก็คงขับรถเล่นนะคะ ไม่ใช่ ไปทำงานก่อนลูก เอาเรื่อง เอาเรื่อง รายการ รายการ นี่บริษัทพี่เน็ต
พ่อบอกว่าให้ไปขับรถมา
ได้ไงอยากขับร้านนี้มา แป๊บเดียวเนี่ย
มาตรงนี้มาโอ้ยขึ้นดีกว่า พ่อโตให้ขับมาใหม่อีกรอบ
โอ้โห
นี่ตรงนี้เองเดี๋ยวเขาตรงนี้เองแป้งมานี่แป้งมานี่มาดูค่ะ
ป๊าด วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์จ้ะพี่น้อง ไปแล้ว
มามามา ว้าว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 
โอ้โอ้
โอเค
ถึงแล้วไปไลฟ์สดกันเรา ให้มันอยู่ข้างล่างพอลูก
ไปไป
เดี๋ยวจ้ะพ่อโจสิไลฟ์สด
แป้งจับ
บอกข่าวพี่ๆน้องๆทาง YouTube ช่องสาวน้อยเพลินแพงจ้ะแล้วเราก็จะโยนไปที่ตอตอน้องอุงอิงนะจ๊ะ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
เนาะ
ต้องกันไว้จ้ะเพราะว่าเอยเดี๋ยวมันจะล็อกเดี๋ยวเราจะเปิดไม่ได้
ตกใจมันหันมามันมา
พี่อเล็กทำอะไรครับ
กินต้มอึ่งครับ ตัวสุดท้ายคือตอนแรกอ่ะกะได้อุ๋งอิงอ่ะกินสามตัว แต่อุ๋งอิงอ่ะ ใจดีไงกินแค่ตัวเดียวต่อไปพี่เล็กจะเป็นคนกิน
แมวอ่ะพี่หมอนมาดูดิ เออเออ
อะไรเหรอ
เออเออยั่วยั่วบท มาถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง
เอาพาน้องขึ้นชั้นสี่เลยชั้นสามเลย
เอาถ่ายเราทำไมฝากคายอ้อด้วยนะคะ
ฝากไคออด้วยนะทุกคนอุ๋งอิงแสดงเป็นไคออ
ป้าพ่อโจ
ตัวนี้
ปะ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 
อุ๋งอิงแสดงเป็นอะไร
เป็นนางเอกสิ
ปะ
อุ๋งอิงเป็นนางเอกเหรอ
ป้า
แมน เอาบอกได้ไหมนี่
บอกไม่ได้
ได้
เอาบอกไม่ได้เหรอ
บอกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว spoil
เออไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอกว่าน้องอุ๋งอิงเป็นนางเอกไม่ได้พูด
ร้านนี้บ่เนี่ย
จ๋า
ขึ้นไปข้างบนเลย ชั้นสาม
ได้ค่ะ
น้องขึ้นไปแล้ว
น้ำหนู อาพี่หมอน
พอมาของเทพตีสี่
เราออกมาตีห้า
ผมมาจากบ้าน
ออกมาจากบ้านตีห้าค่ะ
อ่า
ไรไรเดียก็บอกนั่นแหละ
แสดงว่าพุ่งแล้วก็มาหนีเลย
แมนค่ะ
หอดพุ่นหอดเที่ยง
มาหอดมาหอดหนีเที่ยงค่ะ แล้วก็เลยพากันแวะ
อืม
ไปน้ำแน่
อาบน้ำ
เอ้าไปใช้จ้ะ
ไปชั้นสามอันนี้อยู่ชั้นสอง
นี่
อืม
iPad
iPad
เตรียมเลย
เท่าไหร่ห
ยัง
วันนี้
อดสี่โมงครึ่งบ่
ไม่หมดอีกเหรอ
ซื้อมาเพิ่ม เนี่ย กล่องไปรษณีย์ส่งมา
ใส่เลย ว้าว มีเซอร์ไพรส์ทุกวันเลยวันนี้ เปลี่ยนฉากอีกแล้ว
แฮม
พี่รู้ไหม หนูเอาไปฝากนางเอก
วันเดียวนะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่สุสายใยบอกว่าใช้ดีมากเลยอ่ะ
ว่า
ซื้อที่ไหน ต้องไปหาซื้อที่ไหนก็เลยบอกว่าในต่อต่อ
ดีนะยังบอกว่าหาซื้อในต่อต่อดีไม่บอกว่าเดี๋ยวมาปล้นให้
อันนั้นมันพูดออกอากาศได้เหรอ ใช่จริงๆหนูก็จะกะว่าจะมาปล้นไปฝากพี่เขา เอาสบู่คือมีท้องน้ำบ่เนี่ย
อยากเป็น
อันนี้เบื้องหลังนะคะ เราก็จะใช้กล้องตัวนี้นะคะ แล้วก็ข้อความก็จะออกมาตรงนี้ แต่ว่าอุ๋งอิงก็จะคือแนมไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไกลนะคะ
ใช้ตาสั่น
ลูกสาวสายตาสั่นจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องใส่โทรศัพท์หน่อยอีกเครื่องนึงไว้ถ้าอ่านเอาพี่อเล็กไวมาก
ไวมากเดี๋ยวรอสักครู่เราแม่เปิดสักครู่กำลังคิดอื่นอยู่
เอ๊ะจังไดหน้าตาเฮาจังสิคือฟิลเตอร์
เอา
ฟิลเตอร์งามงาม
อยากจะคือเอื้องบ่
บ่
อันนี้กล้องผู้ไหนเนี่ยของใครของ
บริษัท
อันนี้อันนี้ของพี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันออกกฎใหม่มา
ยังไงบ้าง
ต้องขึ้น TikTok ยี่สิบห้านาที
พ่อโจเขาว่าอันโควิดระบาดบ่
เอาเหรอ ที่ไหน
ขึ้นเลยนะโต้เสียบไมค์แล้วขึ้นเลย
มันก็เลยมาแล้วล่ะ แต่แก่แล้วก็จังเศร้า
เดี๋ยวขึ้นก่อน
จ้า
ว่าติดจนลืมเลยละ
สิบนาทีเดี๋ยวแกแต่งหน้าแป๊บนึงแกขึ้นมา
เจอกันในตอตอน้องอุ๋งอิงนะจ๊ะ
เอาเลยนะ
พี่ไว้ไม่มาเหรอคะ
พี่นะ
เอ้า